สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับฮอดแล้ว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 นี่ครับ บ้านโจดตำบลท่า เยี่ยม อำเภอโชคชัยจังหวัด นครราชสีมาครับ ระยะทาง 250 กิโลครับ เกือบ 250 กิโลครับ นี่ครับ เมื่อคืนนี้สอดแจ้งโคโลครับ อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษ ต้องขอโทษขออภัยครับ ที่มารายงานช้า มาช้าแต่ก็ยังรายงานเหมือนเดิมครับฝืนขี้หูขี้ตานะครับพี่น้องนี่ สถานที่ก็ถือว่า กว้างขวางสำหรับหมอลำเราครับนี่ครับ เป็นงานวัดครับพี่น้อง ผมกับ ไปสอบถามเพื่อนเพื่อนก็ยังบ่ทันฮู้ปานไหนผมกับ มาถ่ายพี่น้องเบื้องนี่ครับ เรียนอยู่ในโรงเรียนครับโรงเรียน อยู่ในวัดเลยครับ บ้านโจด อำเภอโชคชัยครับ แล้วก็จะลืมครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับเด้อ พี่น้องชาวโคราชเฮาขอมาให้กำลังใจกันกับทีมงานสาวหน่อยเฮา นี่ครับ โอ้ย แดดฮ้อน ไอ้ไส้ ลุยเลยบ่เนี่ย ลุยเลยบ่
ครบแล้วก็เอาได้แล้ว
เอา คาดว่า4 โมงครึ่งเจอกัน FC ไหน
ไอ้เรามาถาเบิ่งตั้งเวทีกันยังไงวะท่าน มาฮอด2 ชั่วโมงนะพวกเจ้าตั้งกันยังไง
โอ้เขาเจ้าเบิ่งทั้งคลิปทั้งหยัง
แม่น
เขาเจ้าบ่อยากเสีย
เราซื้ออันนั้น
ให้แต่ผู้เดียวนั่น
โอ้ ฝากทางทีมงาน
เอาข่อยได้สักคือบ่ได้กินน้ำ
ตอนนี้อยู่หน้ารถไอ้ไปเอาไหม
บ่
ครบทุกคนแล้ว
บ่งอนแล้ว
โอ้สุดยอด
โอ้เพิ่นว่าซุมตัวตั้งได้จังไดบ่สิเบิ่งสิมาถาเบิ่งนี่
มาเบิ่งเราว่าเราเขาตัดต่อคลิป
ใหญ่เสียซื่อเด้อ คุย
สนามแบบนี้ต่อสองเลย
เอ้ยคุยไปหลายแล้ว
ย่างเล่นย่างหัวมันบ่ได้เลย
เออแล้ว เออเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวกรุงเทพดอกบ่เนี่ยมื้อสิพาไปกรุงเทพดอก <laughs> เอาละครับพี่น้อง หลังจากนี้เขากันย่าไปโซนกรุงเทพและปริมณฑลครับ เจอกันพรุ่งนี้ที่ไทยวัสดุครับ มินบุรี ร้านปูนอย่างดีครับ
ย่างฮ้อนเลยแม่นบ่
ว้าย
ตอนตั้งอะ
เย็นเลยแล้ว อาช่างโตสวัสดีครับ อ้าวป้ามัก เออ เอ็ดบางคนนั่นอยากนอนหลาย <laughs> เร็วๆเด้อ
ชั่วโมงครึ่ง
อย่าเสียซื่อเด้อ คุยไปหลาย FC มันบ่อยากเชื่อว่าซุมเฮาตั้งได้ยังไงมาบาดนี้ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
อย่าพึ่งแหม้รถบัสก็ยังบ่ทันได้โยกออกอยู่อีไม่จับไปล้าอย่างเร็วเนี่ย มันก็ยืนจะรอใช่
บ่าย 2:50เอาเจอกันอีกที่บ่าย4 โมงครับ จบ บ่เกิน5 โมงครับเสร็จทุกระบบ
ซ่าซ่าอยู่จอคือเก่า
จอกระถาคือเอาแหละ สู้ก่อนสิถ่าสู้ก่อนกระถามันบ่ได้ซีเรียสได้จอนะมันบ่
บ่แม่นต้องอบรมไหมแยกส่วนของจอมาอบไหมเลย
จอบ่ใช่ปัญหาจอเพราะว่าจออะไรกันน้ำหลังมูอยู่แล้ว
บ่ จอนี่แหละตัวปัญหาอยู่เลย
นี่ครับพี่น้องท่านนี่ก็พ่อท่านนี่มานี่ เอารถบัสเลื่อนแล้วครับมานี่ บ่หยอกว่าโน่ขบวนกันครับเนาะ ทีมงานเล่ากับคุณครับนอนตามโฮมตามอย่างครับทำนี้โฮมกับใครแน่ครับ เอา ให้เจ้ามาถาเบิ่งกันครับพี่น้อง มานั่งรุ่นถากันว่า ยังไงเอ็ดว่าแหละครับ ให้เจ้าเห็นเฮา อยู่ในคลิปหลายพันนะบ่อยากเชื่อ สุดยอดสุดยอด เบิ่งแท้ตัวนี้ ลานกว้างเลยพี่น้องลานโรงเรียนครับ ส่วนรถบัสกับเขาไปจอดเป็นโซนแล้วครับ โอ้โคราชเนี่ยบ่ต้องห่วงครับช่วงนี้ FC หลายสาวน้อย สาวน้อยเฮา อุ้ยพี่น้องลบก่อนฮ้อน ทีมงานเราก็พากันรับกันนอน สวัสดีครับ อันนี้ มาถ่าเบิ่งตั้งเวทีป่ะครับ <laughs> กว้างอยู่ถือว่ากว้างอยู่ อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับเนาะ โรงเรียนเลย โรงเรียนอยู่ติดกับวัดเลย นี่ครับ พี่น้องโศกชัยเฮา
ก็ตั้งกันนี่แหละ
ใช่ครับ
ตอนบอยสิริชัยก็ตั้ง
ครับ นี่เพราะว่ามี FC ส่วนหนึ่ง มาเบิ่งเขาบ่อยากเชื่อเขาว่าตั้งได้จังได๋เป็นชั่วโมงครึ่งว่าซะบ่เกิน2 ชั่วโมงเขาเจ้าบ่อยากเชื่อ
ตอนนั้นเขาก็ตั้ง
ครับ
นี่แล้วตอนแดดร้อนเขาต้องไปตั้งแล้ว
แต่สาวน้อย บ่ได้ว่าวงไหนครับแต่สาวน้อยนี่คือลุยเลยครับ เรารอดูครับเพราะว่า เพิ่นเห็นในคลิปหลายเพิ่นว่าสิตั้งได้จังไดชั่วโมงครึ่งว่าซะ รอดูครับโปรดติดตามครับนี่พี่น้องเอา เพราะว่าเดินทางมาก็ประมาณ250โลเมื่อคืนนี้เล่นอยู่ศรีสะเกษ
ศรีเกษ
ครับละอุทุมพรพิสัย
อู้ศรีเกษ
ครับ
250 300แล้วว่ะ
ครับเกือบ300ครับ นี่ก็ไปเข้ากรุงเทพต่อพรุ่งนี้
ฝั่งนี้จอดได้สองคันฝั่งนู้นสองคันพอดีแล้วรถบัส
ครับ ก็ได้ก็ต้องรถบัส4 คันพอดีได้พอดีครับเอา อันนี้กว้างนะเนี่ยสนามเนี่ยถือว่ากว้างถือว่ากว้างครับถ้าสำหรับหมอลำนะ ถือว่าโอเคครับเนี่ย ถ้า จริงๆเนี่ยประมาณนี้ประมาณ 5,000 เลยนะ ประมาณ 5,000 คนครับ
เขาเคยเข่าถึงดูถึงไหม
โอ้ ชั่วโมงนี้ครับ เต็มหมดแหละ
ตอนนั้น 4,500 ตอนบอย
มันมีส่วนมากครับโคราชเราส่วนมากเข้ามายืนตอนแรกก็นั่งนะสักพักยืนนะมันเต็มหมดแหละ นี่เก้าอี้มาเอาครับพี่น้องรอดูครับ
ตอนนี้ก็ยี่เลยแหละไอ้นี่แหละตัวละ20
มาคราวที่แล้วบัตรเท่าไหร่ครับ
ลอยนะ
100 120 104 100ไม่เกิน100ประมาณนี้เนาะ นี่ครับพี่น้องเอา สอบถามมันเบิ่งครับ เอา เฮาบ่เปรียบเทียบกับไผวงเฮา เอาเป็นว่า ตามนี้ล่ะ เนาะพี่น้อง พูด สวัสดีครับ เอ็ด ผู้นั่งอยู่นะบ่ ผู้นั่งอยู่นะบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขอสิไปหาเล่าเบิ่ง
ตบบ่ร้อยจากน้อยก่อนเลยจังไปถามเราจังไปถามบ้านเรา
บ่เรามาถ่าเลยบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เราคนใส่ล่ะ
รถหกล้อแล้วจอดแต่บ่รู้
เราขับหกล้อมาเลยดิ
แล้วก็คนจูหม่องนะด้วย
บ่เรา
จ้าคุยแล้วออกคุยแล้ว
เอาลุยแล้วลุยแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้ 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 ไปถามนะ <laughs> สวัสดีครับ FC สาวน้อยบ่
ครับผม
ได้ยินพีเอสว่า เจ้าเห็นแต่ในคลิปมันบ่
เห็นแต่ในคลิป
เจ้า เอาถามก่อนคนจังหวัดอะไร
ศรีเกษกันทรลักษ์
กันทรลักษ์เลยบ่โอ้ไปเรียนมาบางอย่างตัว
บ้านผมอะไรอยู่หันเล่น
เป็นบ่ เจ้าเห็นแต่ในคลิปไปไหน
ฮะ
เจ้าประมาณไหนเจ้าได้ยิน
เห็นแต่ในคลิปว่าตั้งเวทีผมมักตั้งเวทีนะ
เออ
ก็บ่ตุ้ยย่าง
เอาหัวใจผมอยู่บ่อ๋อ
หัวใจกันเนาะ FC กันดิซื้อไลฟ์สดอยู่นี่นี่
ฮะ
ซื้อไลฟ์สดแล้ว529 บาท
5ถึง27ถึง5นะ
27ถึง5
ป้าดของแท้ตัวนี้เอา
ทุกไร่แล้ว
มางานอยู่นี่บ่มันอยู่นี่บ่
ขับรถนี่รถผมจอดอยู่ข้างนอกหกล้อ
บ่
รถเจ้าของเองนี่แหละซื้อ
เอาไงเห็นแต่ในคลิปว่าตั้งเวทีชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงนี่ยังไปเห็นกับหูกับตา
เห็นกับหูกับตาตีมาเตยโสนี่
ฮะ
ตีรถมาเตยโส
ราคาคุยบ่ แม่นบ่ ราคาคุยบ่ สิถ่าเบิ่ง เอา ถ่าเบิ่งเลย
มาได้ มาแต่ก่อนบ่ทันมีรถคัน
จอมมาถ่าเลย
ไม่มีรถเต็มของกันได้คันหนึ่ง เบิ่งไล่เมนู เบิ่งไล่เมนูเห็นบ่ล่ะ
ว่าฮู้จักเบิดเลยตัวเนี่ย
เบิ่งไล่เมนูแล้วก็พอมาถึงก็มาเบิ่งไล่
มาเพื่องานนี่โดยเฉพาะเลย ตีรถมาแต่ยโสมาถ่าเบิ่งเนี่ย เนี่ย
นี่ละ
โอ้ย มัน
เบิ่งนี่ละ
เพิ่นคุยซื่อๆ พุ่น 3 ชั่วโมงหมดแหละ ตัดต่อเอาซื่อดอก
มาเบิ่งโดยเฉพาะเลย เป็นแต่คือทีมงานคือไอ้ร่วมใจกันดีแท้ว่าซั่น
แม่นบ่ อ๋อ เบิ่งอยู่เนาะ บอกไงคืออ่อนซ้อนความสามัคคีความหยังนี่เนาะ
สามัคคี
เมื่อยเท่าไหร่ก็สู้ซอยกัน บ่ทันเนี่ยซอยกันนะนี่
เห็นรถติดลมก็ลำบากใจนำนะ ก็เลยแต่ท้ายแล้วงานว่าติดลมไปซอยคิดในใจอยู่กันตลาด
พี่น้องกันทรลักษ์ตัวนี้
ครับ
เจ้าถ่าเบิ่งเลย เจ้าถ่าเบิ่งเลยของแท้
ต้นแจ้งสิหาเอารถไปจอดข้างนอกมันย่างกัน
มื้อนี้อะ
ไม่มีหม่องจอด รถหกล้อไม่มีหม่องจอด
ครับ โอ้ย นี่
น้องเบียร์
คุณ อ่ะ อันนี้ก็
น้องเบียร์ตัวนี้
ลูกสาวด้วยนะ
อยากพ่อมาตื่นขึ้นเนี่ย
ดูว่าเจ้าหนีมา โอ้ย หัว นี่ครับพี่น้อง เอาถ่าเบิ่งได้ใช่ เจ้าถ่าเบิ่ง บ่ได้ราคาคุยครับ ชั่วโมงครึ่ง บ่เกิน 2 ชั่วโมงครับ เรียบร้อยครับ
แรงเบิ่งทั้งไลฟ์สดทั้งหน้าเวที
ป๊าด แม่นบ่ครับ
ครับ
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับนะ นี่ครับพี่น้อง โดยความฮักความแพง เอามาถ่าเบิ่ง ตีรถหกล้อมาโดยตรงเลย เอาพี่น้อง อย่าลืมครับพี่น้อง 27 28 29 30 1 2 3 4 5 นะครับ เก้ามื้อบ่ครับ 529 บาทพี่น้อง คุ้มคุ้มคุ้ม เมื่อคืนนี่ก็พบกับแคทอาริยานะครับเนาะ ป๊าบเมียมา แล้วก็รอชมครับ ใหม่พัชรีนะครับเนาะ บ่มื้อใดมื้อนี้ครับผมก็บ่ทันทราบครับ ภายในนี่ฮอดวันที่ 5 นี่ถ้าเบิ่งครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งพ้อใหม่ครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ เอาไปกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ